สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะอันนี้ก็เป็นด้านข้าง ที่เป็นบริเวณลานน้ำตก ลานน้ำตกของ ข้างปราสาทของหลวงปู่สวงนะครับ เก็บบรรยากาศก่อนที่เรา อาจจะกลับบ้านกันนะครับว่า ในบริเวณวัดของหลวงปู่ก็มีสวนน้ำซึ่งเป็นสวนสาธารณะ ซึ่งเป็น น้ำพุที่ช้างพ่นน้ำเย็นๆสบายๆนะ สำหรับแขก นักท่องเที่ยวที่เข้ามา ไหว้หลังจาก หลบแดดหลบร้อนก็เข้ามา พักผ่อนหย่อนใจในบริเวณนะ วัดไพรพัฒนา นี่เป็นเรือนรับรององค์ของเจ้าทิตยากิติคุณนะครับ ก็เป็นสวนน้ำเย็นๆสบายนะครับ เป็นสวนน้ำตกในบริเวณรอบๆนะฮะ ของวัด โอ้มาถึงตรงนี้อากาศเย็นสบายเลยครับ เมื่อกี้ร้อน พอมาถึงตรงน้ำตกลมพัดเย็นเยือกสบาย น้ำที่ไหล เหมือนเป็นคลอง ลอดไป สองฝากฝั่งนะครับสองฝากฝั่ง ทำให้เกิดความชุ่มเย็นทำความชุ่มเย็นสบายนะครับ มะขามก็ติดดกน่าดูเลยนะครับ ก็เป็นต้นไม้เก่าโบราณ นอกจากสวนน้ำที่มีความเย็นชุ่มฉ่ำแล้วนะฮะ ก็การตกแต่งประดับประดาก็ได้บรรยากาศ เรียกว่าสุนทรียภาพเอาความ สุข ความสุขความสงบ ความเย็นเยือก ของ สายธารน้ำที่ไหล เหมือนคลองมีปลาด้วยนะครับพี่น้อง มีปลาอะไรปลาเผือก มีโอกาสได้มาเห็นปลาเผือก ก็เป็นปลาทองครับเป็นเผือก นี่ พอเห็นคนตกใจก็เลยว่ายหนี มาข้างล่างแล้วครับ ตัวเมื่อกี้ก็ มุดน้ำอยู่ใต้สะพานแล้วครับ <coughs> คงไม่เห็นแล้วแหละนะฮะ <coughs> แวบๆกลับคืนมา เป็นลานนั่งเล่น จะกรองใบไม้ก่อนที่จะ ไหลเข้าไปสู่ตรงท้องร่องตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ศาลที่อยู่ตรงนี้เป็นศาลอะไรของปู่สวงนะครับ วัดวารามถ้ามีการจัดสรรให้ พนักงานเจ้าหน้าที่คอยดูแล ก็ย่อม สะอาดสวยสดงดงามประดับประดา มีผู้ดูแลมีผู้รักษาก็จะคง ทำให้มีความสะอาดความสะอาดนี่จะทำให้เกิดความร่มเย็น ใครมาก็อยากมา แวะอยากมาเยี่ยมอยากมาเยียนนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศภาพโดยรวม ในสถานที่ของวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็เป็น กุฏิ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ เป็นมณฑปที่มีพระอินทร์ ทรงช้างเอราวัณช้างสี่เสียนนะครับ <coughs> ช้างสามเสียนนะครับ ช้างเอราวัณสามเสียนสอง ข้างฝั่งนะครับ ศาลาหลังนี้ยังหาไม่เสร็จบริบูรณ์นะครับ แต่มองไปแล้วนะฮะ เสาที่เป็นต้นไม้แต่ละต้นอายุ หลายร้อยปีนะที่มา ประดับประดานี้นะ ซุ้มศาลาเรือนนี้นะฮะ ไม่ใช่ของหาง่ายเลยพี่น้อง แล้วก็คงเป็นของ ที่จะอยู่คู่ บวรสถานเป็นอมตะ ชั่วกาลนานนะครับ นี่ก็เป็นองค์ พญานาคปรกเจ็ดเสียนนะฮะ พร้อมสิงห์คู่บารมีนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าทางออกนะวัดไพรพัฒนา สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมนะฮะพี่น้องมีโอกาสมาแวะเยี่ยมเยียนกราบไหว้ขอพรองค์หลวงปู่สวง เทวดาที่อยู่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภพระอริยสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในบวรพุทธศาสนาของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ